โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
ยาธาตุสีรากิเลน ตัวยาหลักจากขิงและสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับลมบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ คาจิโอนี่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง เที่ยวไม่สะดุดสุดทุก Trip
ครับผมสุดจริงๆ คุณผู้ชมตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนฟ้าแล้วนะฮะ เมื่อกี้ได้เห็นแบบว่าเมืองมาเล่นะครับผมเป็นเกาะเล็ก ๆ เลยนะฮะแบบว่าอยู่กลางน้ำนะฮะเข้าใจได้เลยว่า Maldives เนี่ยมันเป็นแบบเป็นแบบประเทศที่มีเกาะแบบพันกว่าเกาะนะฮะเล็กๆๆๆๆเต็มไปหมดเลย สวยมากๆ แล้วก็มีความเขียวความฟ้าที่แบบไม่ค่อยเห็นในแถวบ้านเรานะฮะ เห็นเหงื่อไหมฮะ ตอนนี้คือ เอ่อร้อนนิดหน่อย อากาศมันแบบว่าค่อนข้างร้อนไม่รู้ว่าจะเปิดหน้าต่างได้หรือเปล่า แต่นี่คือ seaplane ครับ สักครั้งหนึ่งต้องมาโดน
ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางระหว่างท้องฟ้าสีคราม และน้ำทะเลที่ส่องแสงประกายระยิบระยับบน seaplane ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังรีสอร์ทระดับ ห้า ดาว อย่างดุสิตธานี Maldives กันครับ รีสอร์ทที่บริการเข้าใจคนไทยได้อย่างแท้จริง และเต็มไปด้วยธรรมชาติที่แสนสวยงาม บนเกาะมุดดูของบาอาทอลเกาะปะการังของ Maldives ที่เป็นยูเนสโก Biosphere Reserve อีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราได้มีโอกาสนั่ง seaplane นะครับสำหรับผมเป็นครั้งที่สองและไม่แน่ว่าสำหรับคุณผู้ชมอาจจะมีบางคนที่เคยนั่งมาแล้ว หรือบางคนที่ไม่เคยเลย แต่พูดเลยว่าการนั่ง seaplane ทุกๆ ครั้งเนี่ยมันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างและไม่เหมือนกัน เพราะว่า route แต่ละ route เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับคราวที่แล้วนี่ผมไปอีกที่หนึ่งคราวนี้ผมมาที่ดุสิตธานี Maldives นะฮะคือสวยมากๆเลย แล้วโดยเฉพาะที่เวลาที่นั่ง seaplane เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันต่างกับการนั่งเครื่องบินลำใหญ่ๆเพราะว่า ผมรู้สึกใกล้ชิดกับอากาศข้างนอกหน้าต่างมาก เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีแค่กำแพงบางๆ ที่กั้นระหว่างผม กับท้องฟ้า เมื่อกี้พอเวลาพุ่งผ่านแบบว่าก้อนเมฆนี่ผมรู้สึกเลยว่าผมโชคดีมากที่เกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ แล้วผมทิ้ง ผมทิ้งปัญหาของผมทั้งหมดลงไปเบื้องล่างหมดแล้ว และตอนที่เดินทางมาที่นี่ผมมาถึงปุ๊บก็ เหมือนมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับผมมาเจอแบบทีม management ของดุสิตธานีนะครับผมก็รู้สึกได้เลยว่าเขา welcome มาก ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผ้าเย็นชื่นใจนะฮะแล้วก็ว่าน้ำ welcome drink ที่สดชื่นเปรี้ยวซ่าสะใจมากเลยแล้วเขาดูแลดีมากเมื่อกี้พูดคุยกับเขาก็มีคนไทยเยอะมากนะครับ คือคนไทยที่ทำงานที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาที่นี่นะครับรับรองได้เลยว่าไม่ต้องห่วงเรื่องภาษาครับผมแล้วก็สามารถชวนคุยได้ด้วยนะฮะผมเผลอๆนะฮะเชฟก็เป็นคนไทยนะครับ ตอนนี้ เป็นเวลาห้าโมงเย็นของประเทศไทยนะครับผมแต่ของที่นี่คือสามโมงเย็นบ่ายสามโมงขอโทษ คือตอนนี้ต้องกินข้าวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมก็เลยขอเก็บไฮไลท์ไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมอยากจะพาทุกคนมารับประทานอาหารสุดอร่อยนะครับผมที่ห้องอาหาร Sea Grill ที่โด่งดังนะครับของที่นี่นะฮะดูบรรยากาศที่เขาตกแต่งนะฮะจะมีความแบบว่ามีแฝงความเป็นไทยไว้อยู่ใน interior ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ไม้ เรื่องของการดีไซน์ เรื่องของการทำโครงสร้างต่างๆนะฮะแม้แต่นี่ครับเมนูนะฮะเมนูยังเป็นการสานนะฮะในแบบเอกลักษณ์ของไทยนะฮะชอบมากเลยนะครับ ไม่ทิ้งลายไม่ทิ้งลายอ่า เมื่อกี้ผมสั่งอาหารไปมีเมนูหลาย ๆ อย่างที่น่ารักมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะผมชอบมากถ้าเกิดใครมีลูกนะฮะ Kids เมนูนี่คือหน้าหนึ่งเต็ม ๆ หน้าแรกไปเลยนะฮะ แล้วก็มีเครื่องหมายต่าง ๆ ที่คอยบอกว่าแต่ละอย่างนี่มันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบางอันก็อาจจะมีจานที่ผสมแอลกอฮอล์อย่างเช่นอาจจะใส่ไวน์แดงหรืออะไรอย่างนี้ หรือบางจานก็เป็น vegan vegetarian spicy seafood หรือใครที่แพ้นมก็จะมีแบบมีแบบ dairy ที่ระวังไว้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่แพ้ เมื่อสักครู่นี้ผมสั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เป็นเมนู appetizer หนึ่งนะฮะ ก็คือ นี่ Maldivian Tuna Poke Bowl นะครับผมก็จะเป็นแบบทูน่าสดๆนะครับจากทะเลนะฮะ แล้วก็สั่งนี้ไป ใช่ใช่เป็น grill นะครับผมเป็น grilled reef fish ก็ผมไม่แน่ใจว่า reef fish เป็นยังไง คืออาจจะเป็นแบบพวกปลาที่มันอยู่ตามปะการังหรือว่าตามโขดหินอะไรเงี้ยที่แบบว่าตัวใหญ่ๆ อร่อยๆ มาย่างกินนะครับ รอกินแล้วกันนะครับผม รอสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามากินกัน เมื่อกี้ผมรับประทาน appetizer ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาสำหรับ main course main course เนี่ยดูจากลักษณะปลาแล้วเนี่ยมันช่างน่ากินซะเหลือเกินนะครับ แถมมีเลมอนมาด้วยนะครับผมเลมอนกับซีฟู้ดที่มันช่างเข้ากันซะเหลือเกิน เมนูนี้นะฮะเป็นเมนู grilled reef fish นะครับ แล้วก็พร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสลัด แล้วก็อันนี้ก็เป็น French fries ที่น่าจะทำเองด้วยนะฮะ นี่กิน French fries ก่อนแล้วกัน อืม อืม กรอบ เหมือนเฟรนช์ฟรายทั่วโลกครับ ปลานี่ดูสดมากเลยดูดิคุณผู้ชม หนาใหญ่มาก อืม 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 อร่อยจริง มันแน่นมาก ไม่คาวเลย แน่นแบบแน่นเหมือนเป็นปลานักกล้ามอะครับต้องแบบออกกำลังกายเยอะมากอะคือเคี้ยวๆไปนึกว่าจะเป็นไก่แล้วฮะไก่ทะเลอะไรเงี้ยคืออร่อยมาก แล้วแบบมันมีกลิ่นของการ grill ที่หอมมาก ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย เดี๋ยวผมขอชิมกับซอสด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ยมันเข้ากันมากเลย อร่อยมาก อืม รู้สึกโชคดีที่สั่งเมนูถูกครับคุณผู้ชม เมนูนี้แนะนำครับ Reef Fish คุณผู้ชมนี่เป็นเมนูแรกเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายวันนะฮะที่เราจะได้กินอาหารอร่อยๆกัน โดยเฉพาะเมนูที่เป็นเมนู Maldivian นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชิมไปลองทำด้วยซ้ำนะฮะ เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อยังไม่พร้อมกับ Maldivian นะครับผม ตอนนี้ผมเมาวิงเวียนจากเรือ seaplane ขอกินให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม แต่หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับท่องไปในโลกดุสิตธานี Maldives ติดตามดูครับ Hi.
Hi, nice to meet you.
Yo.
You all good?
<laughs> Rihan.
Rihan, nice.
Okay, my name is Max.
My name is Rihan.
โอเค ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ Dive and Sports Center นะครับ อยู่ในดุสิตธานีเลย เป็น Dive เอ่อ Center ที่คอยให้ความรู้ แล้วก็มีแบบว่า Instructor ที่จะคอยอธิบายให้ความรู้ แล้วก็มี Presentation ที่จะพาเราไปปรับพื้นฐานก่อนที่เราจะไปทำอะไรกัน uh, What are we gonna do today?
So we'll start with the presentation. After that, we'll go with the guest to go into the water to collect the, the broken corals, which is either from wave breaking
อือฮึ อ่า ฮะ อือฮึ
or with some human activities.
อือฮึ
So we collect these corals so that we can regrow them within this line.
Uh-huh.
So it's like even if the coral is broken, it's not being wasted. So we can always regrow by using this method.
So basically you uh, recycle the coral, but
Kind of, yes.
it's living things.
It's a living thing.
So you help them.
Help them to regrow it again into the reef.
Okay. โอเค คือคุณริฮานบอกว่าเดี๋ยววันนี้เรานะฮะจะไปทำการช่วยเหลือปะการังครับผม ซึ่งปะการังที่อยู่ใต้ท้องทะเลในบางครั้งก็จะถูกเอ่อน้ำหรือคลื่นทะเลนะครับซัดทำให้เกิดความเสียหาย หลุดบ้างหักบ้างนะฮะหรือว่าอาจจะเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ อาจจะมีคนไปโดนมันหรือเอ่อฟินไปเตะโดน หรืออาจจะไปหักมันเล่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะไปเก็บมาแล้วก็จะนำมาช่วยมันในการปักใหม่ทำใหม่เอ่อผมไม่แน่ใจว่าวิธีการเขาคือจะทำอย่างไร ก็เดี๋ยวต้องรอให้เขาพาเราไปดูกันนะครับผม โอเค let's go.
Let's go. Okay. My colleague, uh,
Hi.
So hi, my name is Nikita.
สวัสดีครับ
Nikita, she is our
Nikita.
Yes.
marine biologist.
Max.
Hi. <laughs>
So she will be the one educating about the, the corals
อ่าฮะ
and before we go into the water.
โอเค นิกิตะนะครับผม นิกิตะเป็นเอ่อเป็น coral biologist ครับ ก็คือเขา specialize ในด้านเรื่องของปะการังเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประจำอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยแล้วก็สอนเราทุกอย่าง เขาจะอธิบายในเรื่องของความรู้ทั่วไปก่อน ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกาะเรื่องของ Maldives เรื่องของ area แถวนี้ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ต่างๆ หรือปลาที่ใกล้สูญพันธุ์นะฮะเอ่อเวลาที่เราจะลงไปดำเนี่ยคือมันจะไม่ลึกมากประมาณ สองถึงสาม เมตร แล้วก็จะอยู่ใน area ที่เขาจะอนุบาลพวกแบบปะการังอย่างเงี้ยก็จะไม่ถึงขั้นสกูบ้าแต่ก็จะเป็นแบบว่า snorkel แล้วก็ดำลงไปครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้อยู่กับเอ่อนิกิต้าเจ้าเดิมเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจนะครับผมของดุสิตธานี Maldives นะฮะวันนี้เราจะไปช่วยเหลือปะการังเราจะไปเอ่อดูอนุรักษ์แล้วก็เตรียมการนะครับในการแบบว่าตามหาชิ้นส่วนของปะการังที่ยังมีสุขภาพดีอยู่ แล้วก็เอามาผูกกับเชือก แล้วเดี๋ยวนิกิต้าเขาก็จะเป็นคนที่คอยดูแลวิธีการทำทั้งหมดให้ไป
การทำความเข้าใจและช่วยให้ความสำคัญกับปะการังในท้องทะเล ก็ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราควรช่วยกันดูแล และไม่ทำลายสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับปะการังกันด้วยนะครับ ช่วงหน้าเรารอเอาใจช่วยหนุ่มแม็กซ์สำหรับภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยนะครับ หมู่เกาะในฝัน แดนสวรรค์ของคนรักทะเลที่ควรไปเที่ยวสักครั้งในชีวิต Maldives สัมผัสประสบการณ์การพักผ่อนแบบสุดหรู ที่ดุสิตธานี Maldives ที่พร้อมมอบบริการอันอบอุ่นอย่างไทย ผสานความหรูหราเหนือระดับ และความงามของธรรมชาติได้อย่างลงตัว ห้องพักแสนสบาย ให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย อิ่มอร่อยกับอาหารนานาชาติ และอาหารแบบชาวพื้นเมืองมาลดีเวียน สัมผัสความมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเล ให้รางวัลกับตัวเองออกไปสัมผัสประสบการณ์ที่คุณประทับใจไม่รู้ลืม โทร ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม หก
เราจะลงไปดำน้ำนะครับเพื่อไปหาปะการังที่หลุดออกมาจากตัวหมุดของมันเพื่อที่จะไปส่งกลับคืนสู่ธรรมชาตินะฮะให้มันไปเติบโตต่อนะครับผม
อันนี้ น่าจะเป็นเอ่อ ตัวที่สมบูรณ์ที่น่าจะมีโอกาสมีชีวิตต่อนะฮะ